แต่ถ้าเราสับกลับมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันก๊าซ
อ๋อในสองฝั่งนี้เบนซินถ้าหมุนกลับมาฝั่งนี้
ครับ เป็นน้ำมันก๊าซ
เป็นน้ำมันก๊าซโอ้โหนี่นะทุกคน
ใช่ครับ แต่พอเวลาเราก่อนที่เราจะติดเครื่องเนี่ยก่อนใช้งานเนี่ยเราต้องล่อเบนซินก่อน ทำให้เครื่องมันร้อนเพราะน้ำมันก๊าซมันติดเครื่องอุณหภูมิต่ำไม่ได้มันต้องใช้อุณหภูมิร้อน
สูบเลยอ่ะครับ
พอเครื่องมันร้อนได้ที่น้ำใกล้จะเดือดเนี้ยเราค่อยเปิดเสร็จแล้วเสร็จมาเนี้ยแล้วก็สับ
อุ้ย
ให้มันกลิ่นน้ำมันก๊าซแล้วมันถึงจะใช้งานได้
อันนี้ท่อไอเสียแล้วก็ต้องหนีบไปแบบนี้เหรอพี่
ครับ
อันนี้ทำไมอ่ะ
เอาหนีบสิมันความบัง
อ๋อมันดัง
อ๋อมันดัง
อ๋อรถเสีย
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องอะไรพี่ถาม
โอ้ นี่นะครับผมทุกคน
ครับ
เครื่องอะไรครับพี่
ตอนนี้ก็สุดรหัสวิทน้ำ
ชุดละวิน้ำ
อ๋อวิทย์น้ำ
ใช่ครับเข้านาเข้าสวนสมัยก่อน
ก่อน โอ้
ก็คือ
ข้างนอกอะมองเห็นเลยอ่ะ มองเห็นลูกสูบเลยมองเห็นลูกสูบ
วาล์วเดียวเขาเรียกว่าวาล์วเดียวมันจะแรงน้อยตัวนี้คือสองแรงแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว
เฮ้ย วาล์วเดียว
วาล์วใช่ตัวนี้คือกดสองวาล์วตัวนี้
ดู
สูบเดียววาล์วเดียวอ่ะ
สี่แรง
อันนี้ไม่ปกปิดเลยนะ
เออว่ะ
ก็คือมันเป็นเครื่องเร็ว
มันมีกระเดื่องอันเดียวอ่ะ
รอบมันเร็ว
สี่แรงครับ
โอ้เทียน
ใช่ครับ คูโบต้าญี่ปุ่น
หัวเกียร์
ตัวนี้ก็ราคาจะไม่ค่อยแพง
เป็นเครื่องเบนซินนะครับผม เฮ้ย
เครื่องเบนซินกับน้ำมันก๊าซ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ
ใช่ไหม
กลางๆ
แค่ว่ามันสับได้อันนี้ทางนี้จะเป็นน้ำมันอะไรเนี่ย
อันนี้ถือว่าสวยไหมสวยเนาะ
สวยครับ
นี่คือค่อนข้างสวยนะครับนี่ก็สี่แรง
มันสับตรงนี้นะครับทุกคน
สองแรง
ตัวนู้นสองแรง
ดูพ่อเวียงอ่ะ
ก็คือว่า
อ๋อนี้ต่าง
รอบมันจะต่างกัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้รอบช้าแต่กำลังดีกำลังมันเป็นเครื่องกำลัง
เครื่องกำลัง
ไอ้ตัวนี้ กับรอบดี
อันนี้ติดรอบหน่อย
เราจะให้ดู
ก็คือมันเป็นสองวาล์วแล้ว
ดูการทำงานของเรา
เป็นออกแนวรุ่นใหม่
เราเจอแต่ไอ้ของฝรั่ง
เดี๋ยวพามาดูลูกสูบครับ
ก็ส่งกำลังครับ
เห็นลูกสูบเลยนะครับทุกคน
เดียว
โอ้โห
เราลูกของเรานะ
แบบ
อาศัย
แจ่มมากครับ ผมนี่ไม่เคยเห็นเลยนะครับผม ยังไม่เคยเห็นนะ
อนุรักษ์นี้ใหญ่สุด 10 แรง
เครื่องแบบนี้นะ
เครื่องยนต์โบราณ
ใหญ่
อีมูเลอร์มอเตอร์เอเยนซี่โอ้โหชื่อยาวมาก
นี่
มันเร็วขึ้นนี่
นะครับ มีคนทำไป
เออ พี่ทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะ
มันเร็วขึ้นอ่ะ
อ๋อนี่
เร่ง
มันไอ้นั่นนะครับผมก็นั่นวะคือน้ำมันที่แรกมันน็อกน้ำมันอยู่
นี่เป็นช่างด้วย
ใช่ครับ
โอ้นี่นะ
เครื่องยนต์โบราณเร็วมากดูลูกสูบ
นี่ก็ไม่ต้องใช้มือหมุนแค่นี้เลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ถ้าลูกสูบ
หม้อปั่น ห
คนโคก้เร็วขนาดนี้ตายเลย
อไฟสองปั่นหม้อปั่นกับหม้อสี่เหลี่ยม
ผู้หญิงนี่แบบ อย่าไปไหนอยู่กับหนูก่อน
อันนี้เป็นหม้อ
อยากไปไหนแล้ว
หม้อปั่นหม้อ
แต่มันสุ
สมัยก่อนเขาจะต่อเนี่ย
แค่ เปิดแค่วาล์วเดียวนะครับผมกดแค่วาล์วเดียว
ตามนั้น
กระเดื่องกดแค่วาล์วเดียว
ที่ว่า
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะให้ลอง
เราช่วยน้ำมันก๊าซข้างๆ
อันนี้โบราณมาก
ได้อยู่
สุดจัดครับ
ก็ ช่วงลงไปต่อมาได้อยู่
นี่ที่สตาร์ทเขาได้นี่
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นหม้อแบบนี้